เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ มีน้องๆถามมาว่า เชิญเพื่อนใหม่แล้ว ทำยังไงถึงจะได้ครบ 5,000 บาทนะครับคำถามก็คือเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง วันที่เราดูวิดีโอข้อมูลที่เราดูวิดีโอถึงจะครบ 14 วัน แล้วเราจะได้เงินส่วนที่เหลืออีก 900 บาท รวม 5 คนเนี่ยก็คือ 5,000 บาทนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยหรือพ่อหรือแม่ของเราที่เราไปกด แอป TikTok ให้เขาเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เงินเราจะได้มาส่วนไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะไปอธิบายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เล่น TikTok นะครับ ตอนนี้ TikTok เขามีแคมเปญเชิญเพื่อนรับ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็มีลุ้น iPhone แล้วก็ทองคำแท่งอยู่นะฮะใครที่ยังไม่เล่นก็กดสมัครลิงก์ข้างล่างได้เลยครับของผมเองฮะหรือจะกดของเพื่อนๆก็ได้นะครับผมสามารถฝากสมัครได้ฟรีครับผมเพื่อนๆก็ฝากลิงก์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับผมอนุญาตครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะนำข้อมูลดีๆมาแชร์ทุกวัน ให้เพื่อนใหม่เรานะครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วกดที่เหรียญสีทองซ้ายมือบนหัวครับเหมือนพวกเราเลยนะฮะกดเข้าไปเสร็จเขาก็จะพาเพื่อนใหม่เราเนี่ยไปที่หน้าเชิญเพื่อนครับเพื่อนๆก็จะมีกิจกรรมเหมือนพวกเราเลยครับเห็นไหมเชิญเพื่อนครบ 5 คนได้ 5,500 บาทได้เยอะกว่าเราอีกนะฮะแล้วก็ให้เขาเข้ามาเช็คอินตรงนี้ครับผมเห็นไหมวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 เช็คอินจนครบ 7 วันครับทุกวันเนี่ยเขาจะต้องเข้ามากดเช็คอินจากตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแสดงตัวตนว่าเขาเนี่ยได้เข้ามาเล่นแล้วแล้วเช็คอินแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะมีวันแจ้งขึ้นที่ เครื่องข้อมูลของเรานะครับเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวลองเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับของเขาก็จะมีรางวัลเหมือนพวกเราเลยนะครับเนี่ยครับก็เชิญเพื่อนต่างๆเหมือนพวกเราหมดทุกอย่างนะฮะก็ให้เขาเข้ามาดูข้างล่างตรงนี้ครับเขาต้องมาดูภารกิจดูวิดีโอจากตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยครับเนี่ยก็เป็นหน้าเช็คอินนะครับ เขาต้องมา เนี่ยครับมีเชิญเพื่อนได้เงิน เหมือนพวกเราเลยนะครับเชิญเพื่อนได้เงินเขาก็ทำภารกิจเหมือนพวกเรานะครับปกติเลยนะครับเนี่ยครับเชิญเพื่อนได้เงิน 8,000 บาทนะครับเนี่ยครับเช็คอินตรงนี้นะครับเขาต้องเข้ามาเช็คอินจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะมีหน้าเช็คอินแล้วก็สำคัญเลยเขาต้องเข้ามาทำภารกิจดูวิดีโอครับรับชมวิดีโอจากตรงนี้นะครับเห็นไหมดูวิดีโอมีแต้มมีขั้นตอนที่ 1 ขั้นที่ 2 กดเข้าไปเนี่ยครับ เหรียญของเขาก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะ ให้เขาทำภารกิจเหมือนพวกเราเลยครับ เนี่ยครับเหรียญก็จะขึ้นตลอดเนี่ยครับให้เขาดูอย่างเงี้ยฮะอย่าไปกด วิดีโอเปิดทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้แต้มนะฮะอย่าไปเปิดวิดีโอทิ้งไว้40นาทีอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ทำนะครับผมก็คือให้เขาดูวิดีโอไปเรื่อยๆครับก็คือดูเหมือนคนปกตินะฮะดูเหมือนคนปกติพอคลิปจบก็ เลื่อนไปคลิปใหม่นะฮะนี่ครับเห็นไหมขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ ก็อย่าลืมกดหัวใจให้เพื่อนๆด้วยนะครับดูวิดีโอกดหัวใจกดถูกใจกดแชร์นะครับทำปกติเหมือนพวกเราเลยนะครับเล่นปกติเหมือนพวกเราเลยนะครับดูจนครบภารกิจนะฮะเนี่ยฮะเหรียญก็จะหมุนไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอคลิปจบเนี่ยครับเหรียญ พอก็จะเลื่อนไปคลิปใหม่เลยให้เราเลื่อนเองนะฮะเนี่ยครับมันก็จะขึ้นเหรียญจนเต็มวงกลมของเราให้เขาทำแบบนี้ครับเพื่อนๆเราก็จะได้เหรียญครับเขาก็จะได้เหรียญครับเราก็จะได้เงินในส่วนที่เหลือนะฮะ เนี่ยครับหน้านี้ครับรับชมนะครับการโพสต์วิดีโอต่างๆเนี่ยเขาก็ได้เหมือนกันนะให้เขาโพสต์วิดีโอด้วยนะครับ นอกจากการดูวิดีโอเนี่ยให้เขาโพสต์วิดีโอด้วยนะครับโพสต์วิดีโอเหมือนเราปกติเลยถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนพวกเราเลยนะครับโพสต์วิดีโอบ้างนะอย่าไปปล่อยหน้าโปรไฟล์ร้างๆไว้นะฮะก็คือโพสต์คลิปกดถูกใจกดติดตามแล้วก็เนี่ยมาเชิญเพื่อนปกติเหมือนพวกเราเลยนะครับเนี่ยครับมีโปรแกรมเชิญเพื่อนเหมือนพวกเราเลยง่ายมากให้เพื่อนๆทำแค่นี้นะฮะก็จะได้เหรียญแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมว่าเพื่อนใหม่เราจะต้องทำยังไงบ้างต้องทำภารกิจอะไรบ้างต้องเช็คอินตรงไหนนะครับก็ไปบอกเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ไปเล่น TikTok กันให้ถูกวิธีนะครับขอบคุณครับ